เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาดูอันต่อไปกันเลย ข้อต่อไปคือข้อ ข้อ สามสิบนั่นเอง ก็จากอันเมื่อกี้เนาะพี่บอกว่า uh, there are all kinds of shapes and size of books on many อันนี้แก้แล้วนะ many different subjects อันนี้คือที่จะแก้จากผิดให้เป็นถูก อันนี้ก็แก้เหมือนกัน เขาบอกว่าเนี่ยมันมีทั้งแบบว่าหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์ หลากหลายไซส์แล้วก็รูปร่างของหนังสือ แล้วก็มีหลากหลายแบบว่าหัวข้อ หัวข้อวิชาอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่า therefore books have one thing for commonly อันนี้เดี๋ยวค่อย มาดูกันว่าผิดยังไงเนาะแต่เขาจะบอกว่า เนี่ยหนังสือมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ซึ่งการจะใช้คำว่า therefore เนี่ยมันผิดยังไง คือ therefore มันแปลว่าดังนั้นใช่ไหม มันควรจะใช้เชื่อมกับสิ่งที่มันเป็นความหมายมันสอดแบบว่า เออเขาเรียกอะไรสอดคล้องไปในทางเดียวกัน แต่ว่าอย่างอันเนี้ยคือเขาตอนแรกเขาพูดเกริ่นมาว่าเนี่ยหนังสือเนี่ยมีความหลากหลายทั้งรูปร่างหัวข้อไซส์ขนาดอะไรอย่างนี้ แล้วอันนี้เขาบอกว่าแต่หนังสือมีหนังสือสิ่งหนึ่งที่เป็น common ที่แบบว่าเหมือนกัน คือความหมายอันเนี้ย อันนี้จะบอกว่าหนังสือมีความหลากหลาย อันนี้บอกหนังสือมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เพราะงั้นสิ่งที่ใช้ตรงเนี้ยไม่น่าเป็น therefore แล้ว เพราะ therefore มันต้องเป็นคำว่าแบบว่า therefore มันคือแบบดังนั้นอะความหมายมันต้องไปในทางเดียวกัน แต่อันเนี้ยความหมายมันขัดแย้งกัน ก็เลย คำว่า therefore ก็เลยไม่เป็นคำที่เหมาะสมในการใช้ แล้วก็มาดูกันว่า ใน choice เนี่ยมีอะไรบ้าง ใน choice เนี่ย เอ่อ ข้อแรกก็คือ although ใช่ไหมแปลว่าแม้ว่า เดี๋ยวพี่แทนเอ่อเดี๋ยวพี่เขียนให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้อีกทีว่าแต่ละข้อใช้ยังไง instead แปลว่าแทน เอ่อแบบว่า แทนที่แบบว่า หรือว่าในทางกลับกัน thus คือดังนั้น however คืออย่างไรก็ตามเอ่อ because คือเพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าแต่ละอย่างใช้ยังไง แล้วก็ อ่าเราจะได้ตัดสินใจว่าว่าเอ่อในข้อไหนเนี่ย ถึงจะเอาไปแทนแล้วได้ ความหมายที่ตรงที่สุดค่ะ อันนี้นะอย่างแรกก็คือ although แม้ว่า แต่ตัวอย่างเช่นก็คือ เอ่อ although ซึ่งเดี๋ยวอันนี้พี่จะสอนให้ด้วยเลย มันจะเป็นคำศัพท์ที่แบบเป็นเพื่อนๆของมัน though even though คือทั้งสามคำนี้แปลว่าแม้ว่าใช้แทนกันได้หมดเลย แต่ว่าสมมติว่าพี่ใช้จากคำว่า although กัน although there was a traffic jam we arrive we arrive on time แปลว่าถึงแม้ว่ามันจะมี การจราจรที่ติดขัดอย่างมาก แต่ว่าเราก็ไปถึงทันเวลาพอดี ก็คือเนี่ยแม้ว่าเป็นความหมายที่แบบขัดแย้งกันนะคะ แม้ว่าจะมี traffic jam แต่ว่าเราก็ไปถึงทันเวลา ข้อสอง instead แปลว่าแทน หรือว่าในทางกลับกัน ซึ่งตัวอย่างเช่นนะคะ I will not go to the movie. I will stay uh, I will study instead. อันนี้จะใช้ความความหมายว่า คือคือเหมือนคือคำว่าอย่างที่พี่บอกคำภาษาอังกฤษบางทีมันจะแปลไทยโดยตรงไม่ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบแปลได้หลายเชิงก็คืออย่างอันเนี้ย I will not go to the movies I will study instead ก็คือฉันจะไม่ไปดูหนังนะฉันจะ ฉันจะเรียนแทนฉันตัดสินใจที่ว่าเนี่ยฉันจะไม่ไปดูหนังฉันจะตั้งใจเรียนแทนอันนี้ก็ใช้ในความหมายของคำว่าแทนหรือแบบจริงๆถ้าใครมีคำภาษาไทยที่มันใช้แล้วแบบว่า ใช้แล้วแบบฟิตกว่าเนี้ยแบบว่าเขาเรียกใช้แล้วแบบเข้าใจกับตัวเองเข้าใจกว่านี้ก็ใช้คำอื่นก็ได้อันนี้คือใช้คำที่พี่คิดว่าเออคนส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจในเชิงของมุมนี้ก็คือแบบว่าเนี่ยฉันจะเรียนหนังสือแทนในคืนนี้ หรืออีกตัวอย่างเช่น เอ่อ we didn't watch basketball instead we watch football ก็คือเนี่ยพวกเรา เอ่อ พวกเราพวกเราเนี่ยไม่ได้ดูบาส เราพวกเราเนี่ยไม่ได้ดูบาสเกตบอลหรอกนะในทางกลับกันเราอะดูฟุตบอลต่างหากอะไรเงี้ย ก็อันนี้คือก็พี่จะใช้ในคำว่าในทางกลับกันคือจริงๆพี่ไม่อยากมานั่งแยกว่าอันนี้แปลว่าแทนอันนี้แปลว่าในทางกลับกันแต่ว่าคือสำหรับการแปลไทยให้แบบว่าเข้าใจง่ายๆเงี้ยบางที พี่ก็เลยต้องพยายามแบบหาคำที่คำไทยที่เอามาใช้ได้แต่ว่า ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ชินกับคำไทยพวกนี้แล้วมีคำอื่นที่ตัวเองใช้แล้วมันชินปากหรือว่าชินการเขียนมากกว่าก็เออใช้คำอื่นก็ได้แต่ว่าคือใช้ในความหมายเชิงประมาณนี้แหละว่าแบบว่าเราทำอันนี้แทนที่เราจะทำอันนี้เราทำอีกอย่างหนึ่งแทนอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นการใช้คำว่า instead of คืออันนี้ต่างจากอันเมื่อคืนยังไงบอกว่าไอยอันอันอันก่อนหน้านี้ยังไงก็คืออันอันอันนี้เป็นแค่ instead เฉยๆแต่ถ้าสมมติเราใช้ในการในเชิงของ instead of เนี่ยมันจะแปลว่าแทนที่จะ นะ หรือว่าแทนที่อะไรเงี้ย คือแทนคืออะไรอะไรอะไรก็ได้แหละแค่ในเชิงคือจริงๆความหมายมันก็ประมาณประมาณนี้แหละพี่แค่พยายามจะหาอย่างที่บอกพยายามหาคำไทยมาใช้เฉย แล้วก็เนี่ย instead of a dog I decided to get a cat a, a cat ก็คือเนี่ยในแทนเอ่อแทนที่จะเป็นหมา ฉันตัดสินใจที่จะรับเลี้ยงแมวแทนอะไรเงี้ย ก็อันเนี้ยจะต้องจำว่า instead of อ่ะจะต้องต่อด้วยคำ noun หรือจะต่อด้วย gerund gerund ก็ได้อย่างเช่น next week I'm going to go to the beach แล้วก็ instead of going to work แปลว่าอันเนี้ยเป็นเอ่อแปลว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยฉันอะจะไป ชายหาดแทนที่จะไปทำงาน อันเนี้ยก็เป็น gerund ค่ะก็คือจำไว้ว่าถ้าถ้ามีคำว่า of ด้วยเนี่ยจะต้องตามด้วย noun หรือ gerund นั่นเอง โอเค อันนี้ของ choice ข้อที่สองนะ choice ข้อที่สาม choice ข้อที่สามคือคำว่า thus ก็คือดังนั้น thus เนี่ยจะใช้ยังไงอย่างเช่น he is not satisfied thus we must prepare a new show ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยเออบอกว่า he เนี่ยอาจจะหมายถึงหัวหน้าโชว์หัวหน้าหัวหน้าเจ้าของบอสของเราอะไรเงี้ยบอกว่าเนี่ย he is not satisfied เนี่ยเขาไม่พอใจดังนั้นเราจะเป็นจะต้องเตรียมโชว์ใหม่แล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ในเชิงของคำว่าดังนั้น แล้วก็ ข้อสี่ however however อย่างไรก็ตามเอ่อ however เนี่ยจริงๆพี่จะขอเอามาใส่ในโจทย์เลยแล้วกันเราจะได้เห็นชัดคือพี่เฉลยแล้วกันว่า <laughs> ข้อเนี้ยตอบ however เอาตัวอย่างในโจทย์เลยแล้วกันเราจะได้เห็นภาพชัดๆข้อเนี้ยตอบ however เพราะว่าอะไรเนี่ย however คือพอเอามาใส่แล้วอะ however แปลว่าอย่างไรก็ตามใช่ไหมอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเอาไว้เชื่อมเชื่อมแบบสองประโยคสองคำที่แบบว่าความหมายมันแบบว่าขัดแย้งกันอะคืออันนี้เขาบอกว่าเนี่ย there are all kinds of shapes and size of books on uh, many different subjects. However, books have one things uh, for common ก็คือเนี่ยมันมีหลาย ๆ สิ่งที่แบบว่าหลาย ๆ สิ่งเอ่อมันมีหลาย ๆ รูปร่างหลาย ๆ ลักษณะของหนังสือ แล้วก็หลาย ๆ หัวข้อเรื่องราวต่างๆเอ่อแต่ว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่หนังสือมีร่วมกัน ก็คืออย่างไรก็ตามใช้ในเชิงของความหมายที่ขัดแย้ง คือคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้ although คือ although สมมติว่าเอาไปแปล คือพวกนี้ต้องไปแปลความหมาย เพราะว่าสมมติถ้าเอาเขา although ไปใส่ใช่ไหมมันจะแปลว่าเนี่ยหนังสือมีทั้งหลายรูปร่างหลายไซส์แล้วก็หลายหลายเรื่องราวหัวข้อ แม้ว่าหนังสือจะมีหนังสิ่งหนึ่งที่เอ่อเป็นมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนร่วมกัน คือพอเอาคำว่าแม้ว่าไปใส่อ่ะมันความหมายมันแปลออกมาแล้วมันแบบแปลกๆ แล้วก็เอาจริงๆอ่ะถ้าเราอ่านต่อไปนะ คือเขาจะบอกว่าหนังสือมีอะไรที่เหมือนกันใน common แปลว่าสิ่งที่เขาต้องการจะเน้นอ่ะ คือเขาต้องการจะเน้นว่า book have one things for commonly เอ่อที่จริงมันไม่ใช่ for commonly หรอกแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่ามันแก้ยังไงใช่ไหมก็คือ คือสิ่งที่เขาต้องการจะเน้นอะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าถ้าสมมติเราใช้คำว่า although อะ although อะมันจะเป็นการเน้นของประโยคที่อยู่ข้างหลัง คืออันนี้คือแบบว่า although there was a traffic jam, we arrived on time แปลว่าเนี่ยแม้ว่าหนังสือแม้ว่าจะมีเอ่อ traffic jam มากมายอะไรเงี้ยแต่เราก็มาถึงทันเวลา อันนี้คือใจความที่เขาจะเน้น แต่อันเนี้ยใจความที่เขาจะเน้นอ่ะ ก็คือหนังสือมีสิ่งหนึ่งใน common เพราะงั้นถ้าเราเอา although ไปใช้ใส่ตรงเนี้ย มันก็จะแบบแม้ว่าหนังสือจะมีสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเหมือนกัน แต่หนังสือก็มีหลากหลายแบบ ซึ่งมันทำให้แบบว่าความสำคัญของใจความอะไปอยู่ผิดที่ มันดันไปอยู่ตรงหนังสือมีหลายแบบแทน แต่ว่าถ้าการใช้ however เนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะบอกว่าเนี่ยหนังสือมันมีหลายแบบอะไรเงี้ย อย่างไรก็ตาม หนังสือมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน แล้วเขาก็บอกกันว่ามันเหมือนกันยังไงอะไรวะเนี่ย ก็คือความใส่ความสำคัญมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็แบบการแปลความเนี่ย เอาคำว่าอย่างไรก็ตามมาใส่มันก็แบบว่าแปลได้ตรงกว่าด้วย ดังนั้นอันนี้ตอบข้อสี่โอเค แล้วก็ข้อห้า because ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ว่ามันมันใช้ยังไงแบบว่า because ก็คือแปลว่าเพราะ ว่าอะไรอย่างนี้ อย่างเช่น I marry Jay because I love him แปลว่าฉันแต่งงานกับเจเพราะฉันรักเขา ใช่ ก็แปลว่าเพราะว่า ซึ่งอันเนี้ย เอ่ออ๋อเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ให้จบก่อนกัน มันจะมีอีกอันก็คือ because Of ซึ่งอันเนี้ยจะต้องตามด้วย gerund หรือตามด้วย noun เหมือนกับ instead of เลย อาจจะ because of her sickness หรือ because of feeling sick Maria didn't go to the uh go to the movie ก็คือเพราะว่า เอ่อ เพราะว่า เพราะว่าเขา เพราะว่าอาการป่วยของเธอ เธอก็เลยไม่ได้ไป ดูหนัง นั่นเอง ก็คือ อันเนี้ยจะเห็นได้ว่าเป็นการ ใช้ because of ที่จะต้องตามด้วย noun หรือตามด้วย gerund เพราะว่าอาการป่วยหรือเพราะว่าการรู้สึก เพราะว่ารู้สึกป่วย มาเรียก็เลยไม่ไปดูหนัง ใช่ ก็อันเนี้ยก็เดี๋ยวพี่จะยิ่งย้ำให้เห็นเลยว่าทำไมอันอื่นมันใช้ไม่ได้ คือ instead of ในทางกลับกันเนี่ย ก็คือมันก็ไม่ได้ใช้ในบริบทของที่ในโจทย์ มันต้องใช้ในบริบทพวกเนี้ยที่ว่าแบบเหมือนเราเลือกสิ่งนี้แทนสิ่งนี้อะไรเงี้ย thus ดังนั้น ดังนั้นก็ ดังนั้นก็เหมือน therefore แบบว่า thus เนี่ยมันเหมือนแบบ therefore เลยก็คือดังนั้น ซึ่งดังนั้นมันจะแบบว่า มันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะแบบต้องเป็นเหตุเป็นเหตุเป็นผลกัน แล้วก็ค่อนข้างเชื่อมไปในทางเดียวกันอะไรอย่างนี้ หรือเพราะ because ก็คือเพราะว่า เพราะว่าก็ใช้แบบเป็นเหตุเป็นผลกันเชื่อมไปในทางเดียวกัน อะไรอย่างนี้ เนี่ยมันแบบว่าจะใช้ไปในเชิงของความหมายขัดแย้ง อะไรอย่างนั้นไม่ได้ ก็ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้อง ก็เลยเป็นข้อ สี่ ที่ตอบว่า however นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน